ฮ่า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 สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายกว่าๆใช่ไหมทุกคนเราจะไปรอรถสองแถวหรือเกาะโพกันเองนะคะ ทุกคนเพื่อเราจะไปในโรงเรียนนะคะ ใช่แล้วคุยไปก่อน3 โมงนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้นะคะ โรงเรียนเราจะไปรับเสด็จกันนะคะ ทุกคนโอ้ my god จริงแล้วทุกคนเดี๋ยวลูกปลาก็กำลังจะไปนะทุกคนแล้วรอต่อไปแล้วกันนะคะ ทุกคนเจอกันจ้า ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ถึงแล้วถึงแล้วถึงยังถึงยัง
มันคืออะไรก็ไม่รู้
ถึงยังถึงยัง
โหหน้าดำมากถึงแล้วค่ะทุกคนเยอะเยอะเยอะ ไอ้หนูนี่
ว้าวนี่นะคะได้แรกของขวัญกันนะคะ คุณเสื้อมันแปลกๆมากเลยอ่ะ ร้อนจริง feel แบบนั่งรถเกาะโพแบบ นี่ไงคุณเสื้อคุณอ่ะ เนี่ยมันตลกไหมอ่ะเปิดดูเองนะ นี่เลย ไม่รู้
ไปไหนวะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
นี่ทุกคนในเสื้อ
ใช่แล้วใช่แล้วเพลงแค่นี้ โอเคขอบคุณครับ นี่ค่ะแรกของขวัญแล้วแล้วทุกคนรอตอนต่อไปแล้วกัน ตอนนี้นะคะเราก็ได้คราวเรานี่ทุกคนนี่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  นี่นี่นี่อันนี้ นี่ โอเค รอต่อไปแล้วกัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในไหนอยู่ในไหนแล้วนะอยู่ใน ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในนี้แล้วนะคะ ทุกคนในโดมแล้วนะนี่ทุกคน
จะเปิดหน้าทำไมนี่ถ่ายอย่างนี้น้องเออจะเปิดคนทำไมล่ะ
อ่ะเราต่อไปเราต่อไปเราเข้ามาเราเข้ามา
เป็นปีศาจบางทีก็คือเธอ ฉันไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
แล้วเราช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
แต่จะเป็นคนไม่ค่อยกล้าอยากจะบอกว่าชอบแต่คนก็หาว่าเราบ้าฉันก็ไม่แน่นอนในก็ไม่คือจะมาแต่นางมือมือก็ขึ้นเป็นขนาดหน้า
โอเคค่ะตอนนี้ทุกคนเราก็กำลังแบบเราก็ถ่ายไปแล้วนะคนแล้วคือ กัน ปล่อยไว้ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วทุกคนลูกปัดก็กลับมาแล้วนี่ค่ะแล้วทุกคนเราบอกว่าลูกปัดก็ถ่ายคอนเสิร์ตได้แค่นั้นนะคนแต่ว่าของหม่อมนะคะเขาอาจจะแบบไม่ให้ถ่ายโอเค ทุกคนเข้าใจกันนะโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลูกปัดหน้าด้วยนะคะแล้วก็บ๊ายบาย มั่ว